ที่เล่นแล้วแบบมันไม่ค่อยเข้าเอ้ยเป็นไงนี่บ่นไม่ได้เลยบ่นไม่ได้เลยจริงๆสำหรับเว็บนี้บ่นไม่ได้เลยจริงๆนะคะเงินรางวัลอยู่ที่เท่าไหร่ mega ไปแล้วจ้าซุปเปอร์ไหมซุปเปอร์ไหมเออนี่ mega สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องจะปุย Channel ด้วยนะคะวันนี้น้องมีต้นทุนอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ bet แรกก็คือน้องหมุนไปที่สามสิบบาทนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe ถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเพื่อติดตามโปรโมชั่นดีๆและเครดิตฟรีที่น้องชอบเอามาแจกบ่อยๆด้วยนะจ๊ะใครไม่ติดตามก็อดนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะเงินรางวัลเข้ามาอีกแล้วค่ะเงินรางวัลเข้ามาแล้วนะจ๊ะเฮ้ย mega ไปแล้ว mega ไปแล้วนี่ mega นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะรอบนี้ อันนี้คือ bet แค่สามสิบบาทนะคะทุกคนอ่ะน้องขอปรับ bet นิดนึงนะปรับ bet ไปที่ห้าสิบบาทนะจ๊ะห้าสิบบาทดูซิว่าห้าสิบบาทเราจะได้เงินคืนมาเท่าไหร่นะจ๊ะเอออ่ะห้าสิบได้มาร้อยหนึ่งถือว่าคุ้มนะคะถือว่าคุ้มนะ มาจ้ามาจ้ายังไงยังไง bet ที่ห้าสิบบาทดูซิทุนเจ็ดร้อยเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่จ้าทุนเจ็ดร้อยเท่านั้นนะฮะทุนเจ็ดร้อยนะ ยังไงจ้ายังไงยังไง เราไม่รักกันเธอก็ยังมีฉันเหมือนเดิม ยังไงคะยังไงยังไงเงินรางวัลก็ยังคงเข้ามาเรื่อยๆมันก็มีบ้างเนาะมันก็มีบ้างเนาะที่แบบว่ามันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะจ๊ะ นั่นแหละตามยถากรรม <laughs> แต่เท่าที่น้องเล่นมานะคะเท่าที่น้องเล่นเว็บนี้มานี่เป็นไงเป็นไงกำลังจะพูดถึงเลยได้เงินรางวัลก้อนโตไปเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่าที่น้องเล่นเว็บนี้มานะคะก็คือเข้ารัวเข้ารัวมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะแล้วแต่ช่วงเวลาจริงๆแล้วแต่ช่วงเวลาจริงๆอ่ะเงินรางวัลเข้ามาอีกแล้วจ้ะเงินรางวัลรอบนี้เท่าไหร่จ๊ะเท่าไหร่เท่าไหร่ก้อนโตไปแล้วเนี่ย mega เออนี่ สองพัน กว่าแล้ว สองพัน กว่าอ่า สองพันสี่ร้อย นะคะทุกคน สองพันสี่ร้อย นะจ๊ะดอกนี้ได้ สองพันสี่ร้อย นะ ใครยังไม่ตามต้องรีบตามนะนะจริงๆไม่ได้ตามก็คืออดนะคะทุกคนวันนี้ที่น้องมาเล่นนะคะคือเว็บ winsure หนึ่งหกแปด นะคะทุกคน winsure หนึ่งหกแปด สำหรับท่านใดนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยลองเล่นต้องลองดูนะจ๊ะสามารถคลิกลิงก์ใต้อ่าใต้ใต้ชื่อคลิปได้เลยนะคะในคำอธิบายเนาะน้องแปะลิงก์ไว้ให้หรือถ้าใครหาไม่เจอนะคะใครหาไม่เจอกดดูในคอมเมนต์ได้เลยกดดูในคอมเมนต์ได้เลยนะคะในคอมเมนต์น้องปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบว่าหาทางเล่นตามน้องนะคะหาทางเล่นตามน้องอยากแตกดีแตกหนักเหมือนน้องเว็บอะไรหูดโปรโมชั่นเยอะมากเยอะมากจริงๆไม่พอแตกหนักมากนี่เงินรางวัลเข้ามาอีกแล้วนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทตอนนี้คือเราได้มา เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วนะคะทุกคนเราได้มา เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วนะโอ้โห เอาเป็นว่านะคะใครอยากเล่นตามน้องคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิกลิงก์ใต้ชื่อเกมได้เลยนะคะคลิกตามน้องมาได้เลยมาเล่นด้วยกันนะคะเขามีโปรโมชั่นโอ้โหแบบ cashback อะไรอย่างงี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มียอดเสียเพื่อนด้วยนะคะมียอดเสียเพื่อนตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะใครยังไม่ตามต้องรีบตามแล้วจริงๆไม่พอมีเป่าตุงมีอะไรแบบโหเยอะมากเยอะมากจริงๆโปรโมชั่นเยอะแบบเยอะไม่หวั่นไม่ไหวนะคะพี่ๆต้องลองไปตามดูนะคะอ่ะรอบนี้เนี่ยรอบนี้ยังไงอันนี้คือน้องปรับ bet ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทดูซิว่า หนึ่งร้อยบาทนะคะเราจะได้เงินคืนไหมอ่าได้มาสี่สิบบาท <laughs> หนึ่งร้อยได้คืนมาสี่สิบบาทนะคะทุกคนอ่าดอกนี้เป็นยังไงเป็นยังไงจ๊ะเงินรางวัลรวมเงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่ฮะดอกนี้ดอกนี้เอ้ยสามพันสองร้อยเลยนะคะทุกคนเงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่สามพันสองร้อยบาทนี่ฮะยังไงจ๊ะอ่าโอ้โหได้มาเป็นหมื่นเลยนะได้มาเป็นหมื่นเลยนะทั้งที่ต้นทุนเราอ่ะมีแค่เจ็ดร้อยเองเนี่ยมีแค่เจ็ดร้อยจริงๆ เอามามา เงินรางวัลเข้ามาอีกแล้วเงินรางวัลเข้ามาอีกแล้วเมื่อกี้คนขอโทษด้วยนะฮะน้องเงียบไปน้องเงียบไปเพราะว่าน้องมัวแต่ลุ้นอยู่ว่าอะไรมันจะเข้าให้น้องบ้างอะไรมันจะเข้าให้น้องบ้างนะอ่ะดอกนี้เนี่ยฮะดอกนี้ยังไงเออ ไม่เข้าเนี่ยฮะไม่เข้าเออยังไงยังไงโอ้โห โอ้โห หลังๆมันมันเริ่มไม่ค่อยเข้าแล้วนะมันเริ่มไม่ค่อยเข้าแล้วเอาเป็นว่านะคะสำหรับใครที่เล่นแล้วแบบมันไม่ค่อยเข้าเอ้ยเป็นไงนี่บ่นไม่ได้เลยบ่นไม่ได้เลยจริงๆสำหรับเว็บนี้บ่นไม่ได้เลยจริงๆนะคะเงินรางวัลอยู่ที่เท่าไหร่ mega ไปแล้วจ้าซูเปอร์ไหมซูเปอร์ไหมเออนี่ mega นะคะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ยฮะ bet ไปแค่ร้อยเดียวร้อยเดียวจริงๆมาจ้ะ อืมอืม ยังไงคะยังไงยังไง เฮ้ย เริ่มไม่ค่อยอยากลุ้นละ <laughs> มันเริ่มไม่ค่อยเข้าแล้วนะคะทุกคนมันเริ่มไม่ค่อยเข้าแล้วนะจ๊ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอาจจะต้องเลิกเลิกแล้วน้องอาจจะต้องเลิกอ่ารอลุ้นรอบนี้นะคะเงินรางวัลก้อนโตนะคะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ สองพันสี่ร้อย บาทขออีกขออีกยังไงยังไงจะได้อีกไหมจะได้อีกไหมนะคะโอ้โหสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ติดตามต้องรีบติดตามแล้วนะคะเพราะว่าน้องมีเครดิตฟรีมาแจกประจำเลยนะพี่ๆท่านไหนคือ สำหรับพี่ๆเอ่อที่เป็นลูกค้าเก่านะคะก็คือได้เครดิตฟรีจากน้องไปเยอะเลยนะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายก่อนค่ะ